บดี
อันนี้พ่อมันสองเขาดีมันก็เป็นได้ยาดีคนน่ะ พ่อเลขนี้ถ้าเป็นพ่อใจมันมาสอกมาได้มันต้องสักคนอันนี้ มันคล้ายๆอย่างกับไอ้เลขหมายการค้านี่นะ
ตีตรา
เออก็มันสำนักใครสำนักมัน
เที่ยวปอเปียฮ้อนเลย
ฮ้อนกัน
อ้าวโทรศัพท์ลืมไปไม่ย่ำ
ตั้นเน็ตป่ะ
เจ็บ
เจ็บ เจ็บเลยน้อยเดียว
กะกะตัวสักของเขานี่ดังเอ๊ะเอ๊ะเขาดับเซ็ต
ยาชาจะยาชาเหรอ
มาเดียวมียาซาแล้วไปเจ็บแล้วไม่แย่หรอ
อาเบลได้มีอาจารย์แล้ว
อ่า
ก็ว่าเขาได้ห้าแถวอยู่เนี่ย
ห้าเที่ยวอยู่ เอาสี่เที่ยวก็พอเลย เอาละ
โอเคเรียบร้อย
เอาไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนนะเปลี่ยน
ได้ละชื่อจริงครับ
เนี่ย